สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ สื่อโซเชียลทุกท่านนะครับ ก็วันนี้วันหยุด เราจะมาเปลี่ยนแบตของไฟโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ใช้มา หลายปีแล้วครับ ไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็สว่างคาตา เดี๋ยวนี้ก็ตีสองตีสามนะครับ แบตก็เริ่มหมดตอนนี้เที่ยงคืนน้องก็ไปแล้วครับ ก็ มาแกะกันเลยนะครับ เปิดได้ทางเดียวนะครับ <laughs> ข้างหน้า กระจกค่อยๆเลาะออก อันนี้ดีหน่อยนะครับ กาวน่าจะเริ่มเสื่อมคุณภาพเลยแกะง่ายหน่อยนะครับ แม่ เอา ครับแมว ก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องครับ เราจะเปลี่ยนแบตกันนะครับ ก็ ปึ๊บ ออกมาแล้วนะครับ อ้าว ขาดซะงั้น <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยไล่เอานะครับว่าขาดมาจากไหน ก็ สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ฐานก้อนละไม่กี่บาทนะครับ เปลี่ยนกันเลย ก็ เอาตามที่มีกันนะครับ ของเดิม จะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อ้าวนะครับ ตอนนี้ผมมี อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ ลองใส่ไปก่อนนะครับว่า ถ้าแบต เสื่อม แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบตใหม่ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งมาใหม่เนาะตัว หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ก็ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็มาดูว่าแบตถึงแบตมันจะ ลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ติดเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าคืนนี้จะอยู่ ได้นานขึ้นนะครับ ของเก่าก็ถึงแค่ ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ ตีหนึ่งนี้ก็หมดแล้วครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เรามาประกอบกัน กลับคืนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอหยอดกาวสักหน่อยนะครับ พอเป็นพิธี เพื่อมันกันน้ำแล้วก็หน้าฝนก็จะมานะครับ เลอะเทอะ แล้วก็ประกอบกันถือว่าอันเป็นเสร็จสับเรียบร้อย จบกระบวนการในการเปลี่ยนแบตไฟโซล่าเซลล์ ประกอบแล้วนะครับรอกาวแห้งแป๊บหนึ่งนะครับ